ซื้อร่องใบยาใบยาหาซื้อหลายเลย ขันพันที่เลยนำเลย เออซื้อเบิ่งเด้อทิ
ครับผม
เออ พาพี่น้องซื้อเบิ่งเด้อ
ครับครับครับ
เออแปะเบิ่งขันพันที่เลยแล้วล่ะเจ้าใครนำเด้อ
ครับ
เออ
ขึ้นไปทั้งเฮียนสามคน
สามโต้พ่อใหญ่เอาโต้ใดมาใส่
เลขท่านนี่ว่าเลขหาบไม่กออกหาบเนาะไปหลายมันก็บ่หูเว้าแล้วนั่นตัวบ่เป็น
ค่ะ
ตัวบ่เป็น
บ่หู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางมาตามแนวทางคุณตาตาทิพย์นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะน่าเสียดายนะคะ ความฝันคุณตาเนาะค่ะแต่ว่าแอดก็บ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายให้ FC อีกเนาะค่ะ คุณตาเพิ่นก็ฝันแต่ว่า เลขมันสิหามสิหาบเนาะค่ะ กะ
อืม โอ
เป็นคือตาว่าซื่อๆแต่ว่าตาเพิ่นก็จับให้ผิดนะคะ
้
จับคู่ให้ผิดเนาะ แต่ FC ก็บอกให้ตามความฝันของคุณตาตาทิพย์ให้อีกนะคะมื้อนี้แอดก็เดินทางมาตามนะคะ ความฝันคุณตาตาทิพย์ได้ยินว่าตาฝันดีว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งไปฟังนำกันว่าคุณตาเพิ่นฝันว่าจังใดนะคะสวัสดี
ครับแม่พี่หัน
สวัสดี
ค่
ทางพี่
ค่ะ
ส
ะ
ครับ
คุณตาทิพย์
า
เดี๋ยวหันทางพุ่นหันทางพุ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอออ้าวนางหันทางโอ
คุณตาตาทิพย์
คุณตา
เค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้ลูกหลานมาจะมาค้าขึ้นเด้อให้ลูกหลานให้โยสมยันมีสุขเด้อความเจ็บไปยาได้ความขายยามีไปมาจังไหน
ครับ ครับ ครับอืมอืม
ให้ญาติพี่น้องเจ้าออกจะง่ายเขาหักไข่เขาหอมเด้
ครับ
ออย่าอันนั้นอย่าพบหานอย่าพานันหายเด้อจงน้ำอย่าไหลเด้อจงไฟอย่าใหม่เด้อ
ครับ ครับ
ไปมาใจให้ขอให้ของให้เจ้าขอไปให้ตลอดปลอดภัยขอให้ลูกหลานให้มีอายุวันนาสุขังพลังให้ยังที่คือเก่า
อืม ครับ
เด้อสาธุสาธุสาธุเด้อสา
สาธ
สาธุพ่อใหญ่สา
ธุ
ุสาธุค่ะรับพร
ธุ
เมื่อเดี๋ยวจะให้หอยคาถาเวลาที่ขึ้นรถอันนั้นไปจม
ก่อนเอาโชคเนาะ
ปะปัดเขียวว่าปัดมาป้าบ่
คาถานี่คือคาถาเวลาเดินทางปลอดภัยบ่พ่อใหญ่
เออ
ว้ยอยากได้บ่นี่ใครอยากได้นี่
เวลาปลอดภัย เออปลอดภัย
เออ
อย่าที่ว่าบ่จมเลย
เออเออเออต้องจม
นะ
อืม
เวลาขึ้นรถเลยบ่เอาหน่อยๆเนาะ
อืม
บ่ให้ว่าได้นี่บ่คือบ่
เอาเอา
เอาหน่อยนึงก็ได้พอเอาเลย
เอาเลยล่ะพ่อใหญ่คาถาเดินทางปลอดภัยมันสั้นๆเองบ่
บ่ เด้ออันนั้นจำให้ได้ลูกหลานเด้อ
ครับ
อันนั้น
ผู้ใดเดินทางตาม
พวกนุษย์พญาโคติไปพระเจ้าสังมาพระโมคคัลลายันติพุทโธโยหลังพุทธังโยนาพุทธาโยกลางพระบาลโยเก้าพระเจ้าหัวสูสูละละโทโทนะโมพุทธายะจมแล้ว
เด้อ
กังเป็นกระจางกระเทกระจางงู เออบาม่านคนที่มาขามาหนังถึง บ่มารถที่ชนในสองกระช่างกับบ่มีเด้
บ่มี
บ่
ต้องจมคาถานี่
ขันจมนะ
ก่อนสิออกจากบ้านนั่นสิบ่พ่อใหญ่
มาบ้านมันนี่มาบ้านนี้นะเอาก็คาถาหน่อยๆก็เนาะคาถาง่ายๆเด้อเล็กๆทิศเด้อ
ครับ ครับ ครับครับครับ
เด้อ
ครับ
บ้านนี้ก็พุทโธนะโมพุทธายะ จำได้บ่
จำได้ครับ
บ่อันนั้นพี่น้องมันนำกันจำได้บ่
จ้าจำได้อยู่จ้าตา
จำได้จ้า
เมื่ออยู่จากเฮือนยังกะสร้างแล้วคันสิไปงาน เส้นสองสามเส้นแล้วว่าสิไปหาเฮือนเพิ่นนั่นเพิ่นนี่นะ มันก็บ่เป็นหยังดอกคันเฮาสิไปออกทางไกลนี่ พุทโธนะโมพุทธายะ ว่าง่ายๆคันมันช้าคันมันเผาแห้งหลาย
ซ้ำนี่เองบ่ก่อนจะขึ้นรถบ่
อันฝ่าวแห้ง
เวลาที่จะเรื่องเฮานอนได้สินะโม
ก่อนจะ
พุทโธนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเฮาว่าสามเทื่อที่เราไปบ่มี
บ่แคล้วคลาดปลอดภัยเบิด
แคล้วคลาด ปลอดภัย
พอปลอดภัยเบิด
อย่า อย่าฝ่าย้อนเกียร์เด้อ
ลูกหลานก็ดีเด้อไอ้พันจังซี่
อย่าฝ่าย้อนเกียร์นี่ เกียร์หิน
อันนั้น เลขหวยมันออกมาในละ3 มื้อ3 มื้อ 4 มื้อนี่ละ3 มื้อนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยผันจังซี่นอนกลางคืนมาก็เลยว่าผันมาเห็นโอ้ยพี่น้องมานอนดูเต็มตารางเฮือนนะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เต็มตารางเฮือนก็เลยว่าว้าวบ้านนี้ก็อันนั้น เจ้าของก็ย่างมาเบิ่งเนาะ บ้านนี้ก็ทั้งอันนั้น เนี่ยก็เมียใหม่ๆนี่ละ
อืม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 
เมียก็ว่าเอากันใหม่ๆ
อืม
บ้านนี้มันบ่มีบ้านนอน
อืม
สองคนพี่กับน้องมันย่างมา มานำกันมันก็มาหาแล้วนะว่าผัวมันเนาะ
อืมอืมอืม
มาบ้านนี้ท่านนี่ว่าบ่มีบ้านนอน บ้านนี้อันนั้นมันว่าไม่นอนกันท่านนี่ก็เลยว่าสิพาถึงนอนเทิงเฮือน ถึงนอนเทิงเฮือน นำกัน บ้านเจ้าของก็ว่าเสียทั้งน้องนำได้บัด เสียทั้งน้องเมียนำ มาบัดนี้มานอนกลางคืนเนี่ยท่านนี่ว่าเมียเจ้าของก็เคยเห็นอยู่นะจะว่าสิเห็นน้องเมียก่อน เจ้าของมาว่าให้เป็นแฟนนั่นสิล่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ว่าบ้าคันที่เห็นเมียก็น้องเมียสิบ่ได้เห็น
อืม
มาก็ให้ว่าเทน้องเมียก่อน มาเลยกันอยู่อะไรกันอยู่นอนด้วยกันมันก็แจ้งแล้วบัดนี้
อืม
จะสิจะว่ามันสิตีเป็นเลขอีหยัง
อืม
สิเป็นเลขอีหยังวะ
เอาตีเบิ้ง
ที่เบิ่งมานำกันมันทุกคนแล้วแต่คนที่มีโชคเด้อ
เออ
คันพันดีเด้อจังซื้อ
โอ้ก็ ไก่ตาพุ่นแล้วตีให้เนาะ
ฮะ
<laughs> ให้ตานั่นล่ะตีให้อ่ะหมู่ลูกหมู่หลานตีเอาบ่เป็นดอก
บ่โอ้ยจังว่าเด้อ
อันนี้ว่านี่ตาสิแปลว่าจังไดตาสิแปลเลขตัวใดจ้ะ
ที่ฝันที่ฝันเนี่ย
จังว่าเด้อเด้ออันนั้น บ้าคันแปลให้แล้วก็แต่ว่าอยากให้ซื้อร่องเบิ่งยาให้ซื้อหลายเลย คันพันดีเลยนำเลย
จ้า
อืม
เดี๋ยวพันจังซี่พันมาอันนั้นเขามานอนอยู่ในตารางเฮือนเต็ม
อืม ค่ะ
บ้านกันรอข้างๆนั่นมันบ่มีศาสตร์
อืม
มันมีแต่ดิน
เออ
บ้านนี้นั่นทั้งผู้ว่าเสียเป็น เมียนั่นกะมันก็ย่างมาหา
อืม
มันย่างมามัน บ่มีหม่องนอน
ครับ
เฮ้ยมันบ่มีหม่องนอนก็เลยว่าไปสิพาขึ้นไปนอนเทิงเฮือน
อืม
นี่แหละจะว่าคนสามคนไปนอนนำกันนี่แหละจะว่ามันบ่ได้หนีจากกัน
อืม
นี่แหละจังว่าสิที่เป็นลูกตัวเดียวเป็น
อืม
ค่ะ
ลูกตัวเดียวกัน คัน ที่เป็นลูกเดียวกันนี่ก็สิที่เป็นว่าอันนั้น3003เท่านั้นแล้ว
อืม ที่ซ้ำนี่
ที่ทำนี่
อืม
คือว่าคนขึ้นไปนอนนำกันนี่สามคนน่ะ
3003
อ่า
ทั้งอันนั้น พี่ไอ้ก็เที่ยวน้องเมียนำบัดนี้
โอ้
เที่ยวน้องเมียสิเห็นน้องเมียก่อนบัดนี้
เทิงๆก็สิบ่บนบ่
เออ
สิเห็นน้องเมียก่อนคันว่าเมียเจ้าของเห็นยามใดก็ได้
เออ เออ
ฝันนั่นจะสิบ่เป็นแฟนเด้อ
บอกเป็นแฟน
บ่เป็นแฟนบ่บังดอก
<laughs> ครับ
ค่ะ
ห่วย3003มันสิเป็นบนหรือเป็นล่างเนาะนี่เนาะ
บนแล้วเพิ่น
บ่เลขบนยังว่า
ฮะ
ขึ้นไปเทิงๆ
เลขบนแล้วว่าเลข
เลขบนพา
เลขบน
บน
ขึ้นไปนอนเทิงเฮือน
โอ้
พาขึ้นไปนอนเทิงเฮือนเลขบน
คือมีสองตัวนึงเนาะกันสามตัว
ว่า
คือบ่ได้สามตัวเนาะคันบนเนาะ
เพิ่นอยากได้สามโต้พ่อใหญ่เพิ่นอยาก
ฮะ
สามตัว
ได้สามโต้
บ้าจังว่าแล้วก็มันก็มี สามคนนี่แหละจะว่าไปนอนนำกันเนี่ยมันถือเป็นสามตัวกันแล้วแต่สิที่เบิ่งเด้อ
ครับ
สิซื้อเบิ่งเด้อทิ
ครับผม
พาพี่น้องซื้อเบิ่งเด้อ
ครับครับครับ
ไปเบิ่งคันพันดีเลยแล้วล่ะเจ้าใครนำเด้อ
ครับ
ขึ้นไปทั้งเฮียนสามคน
สามโต้พ่อใหญ่สิเอาโต้ใดมาใส่
บ่ถือดอกทิ
บอกบ่ถือ
บ่ ไปหลาย
โอ้สิให้ซ้ำนี่
ให้ไปทำนี่ล่ะ
อ๋อ
เห็นบ่คือเลขท่านนี่ว่าเลขหามไม่กออกหามเนาะ
ครับ
แม่น
ท่านนี่ให้อันนั้น ที่ก็ว่าอันนั้น5 5 7 7 5เนาะ
ครับ
บัดนี้มันออก6 6 6 2 6
26
อืม
มันหาบ
มันมาออกไกลกันข้างนอกที
ไก่กันครับ
โอ้ย
<laughs>
บ่เจ้านี่มัน แต่โอ้เตียวซื่อๆก็บอกว่าเลขมันเป็นเลขหาบไม่ทิศ
อ่า ครับ
ว่าเลขหาบ
งวดที่แล้ว
หมอทิศก็เลยว่าพระพายมันเลขอย่างท่านนี่ก็ว่าอันนั้น
งวดที่แล้วมันก็เลยออกหาบเลย
เห็นนั้นเกขาปัตตา
ครับ
ท่านนี่ก็เลยที่เป็นเกศซื่อๆ
อืม
ก็ว่า5 5 7 5 บัดมันออกบัดออก6
ครับ
2 6นี่มันก็
ครับ
ไม่ใช่แหละจะว่ามันคือจะให้ว่าไปหลายมันก็บ่หูว่าแล้วนั่นตัวบ่เป็น
ค่ะ
ตัวบ่เป็น
ค่ะ
บ่หูตัว
บัดนี้คุณตาขอถามนะจ้าคุณตาว่าคนมานอนเต็มบ้านคุณตาเนาะข้างล่างน่ะคนมาเต็มเดินเลยบ้านเลขที่คุณตาตัวใดจ้า
จ้า จ้า บ้านเลขที่73แต่กระทือเบิ่งได้เด้อ
อืม
ครับ
เพราะว่าคนมานอนเต็มเฮียนเด้
โอ้มันออกดูเด้73มันกระทือถึกเด้
เต็มเฮือนเออ 73 อืม
บ้านเลขที่เจ้าของมันออกดู
อืม
373 มันก็เคยออกมาแล้ว
โอ้เอา 703ก็ได้ดิ
เออ
ได้บ่คุณตา
เกต เกต 730 บ้าก็คือเลยเนาะ
บ้านเลขที่ โอ้นั่น
คือ
730
คือดีเนาะ
บ้านเลขที่ 73เนาะ
730 เออ
บ้านเลขที่มันนั่นเนี่ย73
แต่ตาแปลความฝันคือ0330มันอยู่ทั้งเทิงเพราะว่าผ้าขึ้นไปนอนทั้งเทิงทั้งเฮียน
พาอันนั้น เมียกับน้องเมียขึ้นไปนอนทั้งเทิง
จ้านั่น
นอนทั้งเทิงกับว่าเที่ยวทั้งสอง
หมุนเอา
อยากที่กันไหนเด้อ
ครับ
หรือว่าพี่น้องบ่มักน้ำคุณตาก็ให้เขาเจ้านั่นเอา
จ้าจ้า เอาเด้อ เบิ่งกันเด้อเอากันใครยาซื้อหลายแล้วซื้อเสียงมันเด้อ
เอาไปเสี่ยงกันฝันดีค่อยนำมันโหลดที่ตา
ซื้อเสียงมันคัน บ่คันมันผันดีเลยจะไปทุ่ม
จ้า
ขันนี่น่ะดึกไงเลย
นาน
ครับ
กันฝันดีค่อยทุ่ม
ฝันดีค่อยทุ่ม
ผันดีจะไปทุ่ม
703
อืม
ซื้อมันไง
โอ้ได้สามตัวแล้ว
ครับ
ฉันได้แต่งเฮียนแม่เนาะ
เอาพ่อใหญ่ให้เขียนลงดินนำบ่
ฉันไป